กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ G0ddOg Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นบาร์เซโลนาครับ full บาร์เซโลนา MSN นะครับใน rank นะครับ ทีมก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ กองหน้า 3 คนครับ หน้าเป้าโซเลสซ้ายเนย์มาร์ขวาเมสซี่ครับ ก็ตาม คอนเซ็ปต์คลิปวันนี้นะ MSN นะครับ ตรงกลางจริงๆ ตรงโรนัลดินโญ่เนี่ยผมอยากให้เป็นอิเนสตานะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะก็เลยแบบนี้ ขออภัยสำหรับเสียงออกเหล็กนะครับ ข้างบ้านเขาทำงานช่างอยู่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมเกมแรกกันเลยครับผม ได้คู่แล้วฮะ เจอเป็นมาดริดครับ สวยฮะ เอลกาซิโก ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาเป็น full มาดริดนี่ สนุกแน่นอนครับ มาดูว่าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เหมือนจะกึ่งกึ่งเป็น full icon นะ ไอคอนครึ่งทีม โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
มา เริ่มเกมกันเลยครับผม
It doesn't get the
เป็นบาร์เซโลนาครับที่ได้เขี่ยกอด
are utopian.
ซาวี
The sky is blue and the players are rehearsed for a football match so lively and
เนย์มา ออกมา ที่คอร์ดิโอบา เบิร์นคือเนย์มาครับ แต่ไม่ได้ครับ ติด โรนัลดินโญ่จะเปลี่ยนมาให้เมสซี่ครับ แต่เจอราร์ดจัดได้ครับ
Truly
แล้วโยนให้แรดฟอร์ดตรงนี้ยังไงหลุดเลยไหมแต่ปูโยยังทำได้ดีนะครับ
pristine. Level of expectation is reflected in the smiling faces of the crowd.
เซนโย เดส ให้มาเป๊ปกวาร์ดิโอลา
Means so much, and they also experience something of a great sense of
เอาไปครับตรงกลาง ซาวี โรนัลดินโญ่
at
ให้ไปข้างบนครับเนย์มาร์เบิ้ลไวมาที่ซัวเรสแต่ว่ามาเดนี่ตัดได้ครับแล้วยกให้ในเบคแฮมนะครับขออภัยไม่ใช่เนย์มาร์คอร์ดิโอบาเก็บได้ครับ
playing of
ปิเก้
This one of the great
โรนัลดินโญ่
theatres of the game.
เป๊ปกวาร์ดิโอลา
You are welcome to it
เซนโยเดสให้มาเมสซี่ครับ
to one of the
เมสซี่จะเบิ้ลไวครับแต่ติดเวล่าครับแล้วโยนมาอีกแล้วครับผม
There's a player on this pitch who shines above the rest,
ปูโยเก็บได้นะครับ ซาวีไปตัดได้ครับ
and we're talking defence.
เนย์มาร์ ติดเบคแฮมครับผม
And that is? Well, it's got to be Paolo Maldini.
ซาวี
Who's on?
เก็บได้อีกรอบนึงครับ
Yeah, and he's a
ติดเบคแฮมอีกแล้วครับ
living, breathing symbol of leadership, loyalty, and
จะให้เนย์มาร์ติดเบคแฮมอีกแล้วครับโอ้โห ขวางดี จริงๆครับโรนัลโญ่ครับเบิ้ลไวมาให้เนย์มาร์แล้วฟาวครับผม
devotion to his club. He's not played the ball that well.
ก็เหมือน ช่วงต้นเกมนะครับฝั่ง มาดริดเนี่ยเหมือนเขาจะเล่นบอลโยนนะครับแต่ผ่านไปสักพักก็เริ่มต่อบอลแล้วนะครับ โอเคมารับชมเกมกันต่อครับ มอร์เดนี่โยนมาเลยครับ แต่จ่ายไปจิตเจนโยเดครับคอร์ดิโอบา ปิเก้คอร์ดิโอบาเบิร์นไวมาครับเนย์มาร์จะคึงหลอกมอร์เดนี่ครับแต่ไม่ผ่านครับ แล้วโยนมาให้ลูกากูครับ ปิเก้โค้งให้ปูโยได้สวยครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่า
Goes up and over. Puyol.
จะออกมาไกลๆให้เมสซี่ครับแต่ติดเจอราร์ด
Too strong for his opponent.
แล้วเจอราร์ดให้มาตรงกลางลูกากู ล้ำหน้าครับผม
Referee rightly gives him offside.
ก็เกือบไปครับจังหวะนี้บาร์เซโลนา จริงๆผมจะเล่นเหมือน จะว่าติกิตาก้าไหมก็ไม่นะครับเพราะว่า มันมีช็อตตะกูตะกักอะดีก็ไม่รู้ว่าจะเรียก
Jordi Alba.
ติกิตาก้าดี ไหม
Clear cut, it's a free kick.
โอเคฟาวอีกแล้วนะครับผม เหมือนซาวีจะเสียฟาวล์ให้กับกูตีนะ มอลดินี่อยู่ที่บอลครับจะเป็นคนเปิดไม่เปิดครับให้สั้นๆวิเอล่า พาบอลขึ้นมา ออกมาติดเป๊ปกวาดิโอล่าครับ เก็บได้ให้มา
In a better pass there.
เมสซี่แล้วข้างหน้ามีเนย์มาร์ขอบบอลอยู่มาแล้วครับเนย์มาร์มีบอลดินี่ตามมาแต่เนย์มาร์ไม่สนแล้วยิงเข้าไปครับโอ้ยอย่างคมลูกนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามครับกดข้าม replay เลย
Really is quite fabulous.
โอเคครับ
All his own doing.
มาดริดเคลียร์
Yeah, I think he just
วิเอล่าจะโยนให้ลูกากูครับ
from
เอาแล้วฉกได้ลูกากูได้ยิงแต่เบาไปฮะแต่สเตเกนก็ไม่พลาดครับผม
It's a fine save.
ออกมาที่คอร์ดิโอ บาครับ
Nice goalkeeping there to
นะฮะบาร์เซโลนาขึ้นนำแล้วนะฮะ 1-0 โรนัลโญ่เบิร์นกวาดิโอล่า
high-class
เมสซี่เห็นเนย์มาร์ขยับจะโยนให้ตรงนี้แล้วเนย์มาร์เบิ้ลคือโรนัลโญ่สวยโรนัลโญ่ตอกซ้อนให้เนย์มาร์โซเลนมาที่เนย์มาร์เนย์มาร์จะให้โรนัลโญ่แต่วิเอล่าเข้ามาทัน
Guardiola.
เกือบไปฮะช็อตนี้เกือบทำกันสวยแล้วครับแล้วได้สวนมาครับลูกากูขึงได้ตรงนี้ ออกมาให้วิเอล่าได้ครับลูกากูซาวีตัดได้ครับสวย
Lukaku.
คอร์ดิโอบา
Jordi Alba.
เป๊ปกวาดิโอล่า มาครับเลโอเนลเมสซี่ เบิร์นไหวโอ้โหแล้วมีช่องครับตรงนี้เมสซี่มาแล้วครับ
Him through.
เมสซี่จี้แล้วจะปั่นไหมเหมือนจะโยกหลบมาดีๆได้แล้วจะยิงบอลอยู่ไหนเอายังได้อยู่แล้วยิงติดเซฟครับ
Oh, the ball's come loose.
ฟานไดเก็บได้ครับแหม เกือบสวยครับ ประตูของเลโอเนลเมสซี่ครับลูกนี้แล้วเสียฟาวล์ครับบาร์เซโลนาฟาวล์อะไรครับนี่โอ้โหกำลังมันๆเลย จานเป่าอะไรอ่ะ <coughs> โอเคว่ากันต่อครับสเลดนะฮะเมื่อกี้ ฟันได้ครับ โจนขึ้นมาโรดินโญ่ครับติดครับเอาแล้วครับบาร์เซโลนาได้สวนกลับออกมาที่เนย์มาร์ครับเนย์มาร์อีกแล้วครับเนย์มาร์มาอีกแล้วครับเนย์มาร์ไปกับบอลครับเจอมอลเดนี่ครับเนย์มาร์บอกไม่เอาดีกว่าครับออกซ้ายไปก่อนออกซ้ายไปก่อนแล้วมีพื้นที่ได้เปิดครับเปิดซ้ายเข้ามาโซเลสได้โขกโอ้โหเรียบร้อยครับ2-0ครับบาร์เซโลนาขึ้นนำเรอัลมาดริดครับผม เอาละฮะเหมือนเอลกลาซิโกวันนี้จะเป็นของแคว้นคาตาลันนะครับผม
Really pouncing on
คาตาลันนี่เป็นแคว้นในเมืองบาร์เซโลนานะครับ
Talking seconds
สำหรับใครที่ไม่รู้นะ
to the back of
แล้วเหมือนจะจบครึ่งแรกเลยหรือเปล่าเอายังนะครับมาที่ลูกากูเห็นให้มาแรดฟอร์ดแทสเตเกนครับออกมาไวครับสวยครับ
Well, at 1-0, this
แล้ว
was still
น่าจะหมดครึ่งแรกเลยนะครับ นั่นละฮะ
half time here.
มาครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อ
Forward, Peter, they've got themselves into
กดครับ มาครึ่งหลังครับมาดริดได้เขี่ยเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัว นะครับส่งลุม
So off we go once more.
มินิเก้ลงมาแล้วเปลี่ยนลูกากูออกครับผมฝั่งของมาดริดนะแล้วมีการถอดกูตี
Rashford
แล้วส่งเนย์มาร์ลงมาครับแต่จังหวะนี้ปูโยตัดได้ครับเมสซี่
going through. Ronaldinho.
กวาดิโอล่าจะจ่ายครับแต่ช้าครับเนย์มาร์ตัดได้ลุมมินิเก้มาแล้วครับลุมมินิเก้เจอกับปีเก้ครับ
That looks a foul.
แล้วฟาวอีกแล้ว นะครับ
Referee's given it.
ผมงงเหมือนกันนะ จังหวะที่ผมไปชนเขานี่ฟาวง่ายมากนะครับ แต่ว่าเขาชนผมแบบในกรอบอย่างเงี้ย
Yeah, it would seem a little too far out.
คือผมไม่ได้ฟาวสักทีครับช่างมันนะครับ มาดู จังหวะนี้ก่อนครับ
This will probably be a deep far post.
เดนิสเออร์วินอยู่ที่บอลครับ เหมือนเล็งอยู่ครับ เอายังไง จะส่งหรือจะยิง จะยิงหรือจะส่ง เวลาจะหมดแล้ว มุมขวา เดนิสเออร์วินยังไง จ้องมาแล้วยิง
We all love a trier, Peter, but the wiser choice would have been ball into box.
ไม่ดีเท่าไหร่นะ ฮะ แต่สเตเกนครับ รับได้ เซฟได้นะฮะ โอเค ให้ มาที่คอร์ดิโอบา
Jordi Alba.
เดี๋ยวนะครับ เนมาเบิ้ลไว
Neymar.
เล่น 1-2 กับซาวี
Xavi.
เนมาหลุดไปแล้วครับ แล้วซัวเรสตรงนั้นขอบอลอยู่ ซัวเรสมาแล้ว จะยิง ตามน้ำแต่ฟันได้เข้ามา
He's had a look.
ทำลายจังหวะได้ครับ เวล่าเก็บได้ จะโยนครับ
It's
ติด หน้าซัวเรสครับ
the second half and still 2 between them.
ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่น่าจะลงไปนอนแล้วนะครับผม แต่ว่าในเกมครับไม่เป็นอะไรอยู่แล้วครับนักเตะ ยานโอบักครับ โยนมา เป็นปิเก้ครับ เก็บได้ ซาวี ปึ๊บ เบิ้ลไว้ครับ มาที่คอร์ดิโอบา คอร์ดิโอบาให้มาปิเก้ปิเก้ออกมาที่รอนดินโญ่ครับ
Piqué.
เขาจ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ
Vieira gets it back.
เวลาตัดได้ครับ แรดฟอร์ด เอาละฮะ มาดริดได้มาบ้าง ลุมเมนิเก้ คอร์ดิโอบาครับ แท็กเกิลได้สวยครับ ปิเก้เปลี่ยนไป
Guardiola.
ข้างบนครับ เซนโยเดส โรนัลดินโญ่
Ronaldinho.
เอายังได้อยู่นะครับ เมสซี่
Guardiola.
เจอกับ เดนิส เออร์วิน
Oh, he's got away.
เกี่ยวหลบสวยครับ เมสซี่ เมส ซี่มาแล้วครับ
Good work on the right flank.
เมสซี่โยก
Now, what's next?
หนีฟันได้มาได้ แล้ว เอายังได้อยู่ครับเมสซี่มา
Can't get the better of his opposite number.
เรื่อยๆ เมสซี่มาเรื่อยๆ เจอเวลาครับ ยังคึงอยู่ ให้มาที่เน มาเนมา
And it's Neymar.
เนมาเสียบอลครับผม แล้วเนมาโยนเลยครับ ลุมเมนิ เก้ตรงนี้
Neymar was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
มีแรดฟอร์ดข้าง บน ให้มาแล้วนะฮะ นั่นแหละฮะ แรดฟอร์ดมาแล้วยิง
Shot a goal!
แทสเตเกนครับ วันนี้สุดยอดจริงๆครับ ช่วยบาร์เซโลนาไป 2-3 ลูกแล้ว เอาละครับ บาร์เซโลนา ได้ขึ้นมาบ้าง
Jordi Alba.
เนมาเกี่ยวหลบเซอร์จินโยเดส double touch ลูกนี้สวยครับ
Neymar goes on a charge down the left.
แล้วมาเองครับพยายามหาเพื่อนจ่าย ครับ แต่ช่องยังไม่สวยเท่าไหร่ครับ
Gets the better of his man.
เนมาจะเข้าไปยิงเองแล้วคึงแต่ติดมอลดินี่ครับ
There's a corner.
มอลดินี่ร่าง iconic ของเอซีมิลานเนี่ยบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับผม เจอนี่เล่นยากตลอดครับ ดูจังหวะนี้ครับ โดนโยโยนเข้ามาตรงนี้ติดครับ คอร์ดิโอบาเก็บได้ครับ ยังไม่ยิงนะ ให้มาที่โจนโยเลยครับ เล่นใจเย็น คอร์ดิโอบา ซาวีให้มาตรงกลาง
Xavi.
ครับซัวเรส
And here's Suarez.
จะพลิกยิงครับ แต่เวียร่ามาแซะไปได้ครับ เบคแฮมโยนก็ติดครับเนมาจ่าย
That's just very well played.
มาติด
He can hurt you with his back to goal,
ปีเก้ครับผม บาร์เซโลนายังเก็บ ได้แล้วเมสซี่ขอบอล
and he didn't go for the back heel.
อยู่ข้างบนครับ ปีเก้เตะอันเนมาไปซะเลยครับ เอาละตรงนี้โนเนียครับ เวียร่าเก็บได้แล้วโยนยาวเลยครับผม แต่ปีเก้ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับ
He goes long.
ให้มาปูโยแล้วปูโยคืนแทสเตเก้ครับผม บาร์เซโลนาก็นำ 2-0 ครับตอนนี้ ไม่รีบ รถขับผ่านนะครับ แรงมากขออภัยนะครับ แล้วกวาร์ดิโอล่าครับ เล่นเบิ้ลไวกับเลโอเนลเมส ซี่
Messi to get on the end of this.
เมสซี่เก็บบอลได้ครับ มาแล้วครับจากซ้าย เมสซี่ เมสซี่
He gets past his man.
เมสซี่ มีช่อง เมสซี่ มีช่อง เมสซี่ มีช่องปั่น ที่เซฟยานโอบักครับ
Strong.
เซนโยเดสเก็บได้แล้วยกมาจะให้เบคแฮมครับเบคแฮมจะโขกต่อให้ลูเมเก้ครับแต่ไม่ดีครับ
And again, they run up against stubborn defending.
บอลอยู่ที่เนย์มาร์ โรนัลดินโญ่ตรงกลางเมสซี่ถึงบอลไหมไม่ถึงครับแล้วฟันไดโยนยาวๆมาติดปูโยครับผม
Ronaldinho. Ronaldinho showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
เซนโยเดสเอาจ่ายติด พวกกันเองครับ โรเดสอีกครั้งหนึ่งให้มากวาดิโอล่าแล้ว
Good challenge, he just stood firm.
เสียบอลให้เจอราร์ด ครับซูมทำไมครับซูมทำไม มาที่ซา วีโรนัลดินโญ่ซูม
Barcelona are totally dominant in the middle of the park and no way through them.
ทำไมครับเนี่ย ซัวเรสครับ มอร์ดินี่ครับแซะออกมาได้ครับแล้วเรียบร้อยครับผม
Barcelona very happy with a job well done and efficient win.
จบเกมครับบาร์เซโลนา ชนะเรอัลมาดริด 2-0ครับไปรับชมเกมต่อไปเลยครับผม มาครับเกมที่2ผมเมื่อกี้มันมากนะครับเกมนี้เป็นเชลซีครับผม จะเป็น full เชลซีหรือเปล่า บาร์เซโลนาเช็คความฟิตนักเตะซะหน่อย ค่อนข้างสวยนะครับ หลัง2ตัว สีฟ้าเลย เป็นแผนเดียวกันกับเมื่อกี้ครับ น่าสนุกครับไปเริ่มเกมที่2กันเลยครับผม
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
บาร์เซโลนาปะทะเชลซีใครจะได้เขี่ยก่อนครับ
Been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
นะครับ เป็นเช ลซีครับเคลียร์ก่อน
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
วิเอล่า เทนเล็กซานเดอร์อาโน
The car parks are full.
เกมนี้เหมือน ฝ่ายตรงข้ามจะเล่นสายต่อบอลเหมือนกันนะครับ
Torrent of making its way from the nearby station.
เป็นสายต่อบอลนิ่งๆเงียบๆนะเอาละครับเบคแฮม
We expect every seat to be filled.
บาติสตูต้าเล่นกับลุมเมริเก้ให้บาติสตูต้าครับแต่ปูโยตัดได้ครับสวย
An atmosphere of great expectation and excitement.
เซนโยเดส เป๊ปกวาดิโอลาให้มาโรนัลดินโญ่ครับเบิ้ลไวมาที่เลโอเนลเมส
What a stage for the players to take
ซี่ เมสซี่ขึงแล้วโรนัลดินโญ่มีช่องตรงนี้โรนัลดินโญ่ หลุดมาแล้วจะยิงเสาแรก
Such an important shoot!
แต่ว่าติดเซฟครับคิมิดเก็บได้ครับเบิร์กแคม ลุมเมริเก้ เล่นจะให้บาติสตูต้าครับแต่จ่ายยาวไปปูโยเก็บได้ครับปิเก้ เป๊ปกวาดิโอลา โรนัลดินโญ่ครับให้มาข้างบนลีโอเนลเมสซี่ เมสซี่ขึงรออยู่ครับฝากโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ให้มาซาวีแต่เปีย ร่าตัดได้ครับ
Get the pass he's looking for.
แล้วโรนัลดินโญ่ไปเอาคืนครับบอลที่ซาวีแล้วไหลมาให้กับหลุยส์ซัวเรส ยิงเบาไปครับ ติดเซฟครับเทนอเล็กซานเดอร์โนให้มาคิมิด
Bergkamp
เบิร์กแคม ส่งยาวๆมาลูเมนิเก้ครับ
finds himself eased off the ball.
แต่วิ่งตัดเข้ากลางแต่โรนัลดินโญ่แซะได้แล้วเสียฟาวไปครับผม
Question, that's a foul.
โรนัลดินโญ่โวยครับฟาวอะไรจ้ามันไม่ฟาวครับใช่ครับมันไม่น่าฟาวครับแต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับระบบเกมเขาทำนะผมว่าแอบลำเอียงให้ฝั่งตรงข้ามนะครับผู้ตัดสินเนี่ย โอเคว่ากันต่อครับได้
Dike.
ให้มาฟิลิปเป้ลุยบังอยู่ครับเอ็นโกโลคองเต้เอาโรนัลดินโญ่ตัดได้ครับมาครับ
Chelsea themselves into the proverbial cul-de-sac there.
เมสซี่ครับเล่นกับซัวเรส จ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับเมสซี่
No, that's not the ball he wanted.
แล้วฟันไดให้มาเบคเกนบาวเออร์ครับ วิเอล่า
Yeah.
ติดโรนัลดินโญ่ครับแต่บาติสตูต้ายังได้อยู่ให้ออกมาข้างบนครับฟิลิปเป้ลุย
Felipe.
เอ็นโกโลกองเต้
Goalless.
ให้มาเดนิสเบิร์กแคมโยนเข้ามาครับปีเก้เคลียร์ได้แล้วข้างบน
Bergkamp. That clear.
เอาซัวเรสโขกเก็บได้ครับเล่นกับเมสซี่ครับ
Messi.
1-2 กันอยู่เมสซี่หลุดแล้วครับ ลิโอเนลเมสซี่ครับหลุดแล้วครับผมลิโอเนลเมสซี่ยังไงครับ
Now they can launch a counter. He's got away.
ดวลตัวตัวกับมือประตูไหมยังไม่ยิงครับจะล็อกเข้าซ้ายเลาะมาแล้วยิงออกไปเองครับผม จังหวะนี้ไม่อยากไปโทษเมสซี่นะครับโทษคนเล่นดีกว่า ไม่ยิงแต่จังหวะแรกครับจะไปเอาช็อตไฮไลท์อยู่นั่นนะครับเอาว่ากันต่อครับโอลิเวอร์คานโยนขึ้นมา เป็น ปิเก้ครับโขกเก็บได้ บอลอยู่ที่เซนโยเดส ลิโอเนลเมสซี่ครับเจอกัน3คนไม่ไหวครับไปไม่ได้แล้วเซนไอขออภัยครับเปป กวาร์ดิโอล่าคืนมา ปูโย
Puyol.
ปีเก้ ซาวีเฮนันเดส โรนัลดินโญ่ครับเล่นกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วบอลคุกคิกครับได้อยู่ครับบาร์เซโลนา เซนโยเดสอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไม่ได้ครับ เล่นกันข้อไปข้อมาหาจังหวะครับ เนย์มาร์ลงมาเชื่อมเกมครับผมเล่นกับโรนัลดินโญ่ออกมาพี่เป๊ป กวาร์ดิโอล่า
Goals as yet.
กวาร์ดิโอล่าให้มาเซนโยเดสแล้วแทงตรงนี้เมสซี่มีช่องครับเมสซี่ยังไงโยกเข้าซ้ายจังหวะนี้ยังได้อยู่แล้วเมสซี่ได้ปั่น โอลิเวอร์คาน ยังทำได้ดีครับ โดดคว้าไว้ได้ครับเทนเล็กซานเดอร์โน
Anything wrong. He was thwarted
โยโชกิมิ
brilliance.
ลุมเมดิเก้ให้วิเอล่าครับแต่คอร์ดิโอบาครับตัดได้แล้วบังอยู่ครับบังคึงอาเลียมจ่ายครับแล้วออกมาที่ซาบี ปีเก้ โรนัลดินโญ่เล่นกับซาบีจ่ายได้อยู่ครับเนย์มาร์เล่นกับซาบี เนย์มาร์ครั้งหนึ่ง ซาบีครั้งหนึ่งซาบีเข้ากลางไม่ได้ครับเอาบอลคูคิกมาที่เนย์มาร์เนย์มาร์แตะหนีมาหนึ่งจังหวะเนย์มาร์ได้เปิดเข้ามาแล้วเป็น เอา เรียบร้อยครับเมสซี่ซ้ำครับเมื่อกี้คนภาคอยู่ๆก็ สมองตัดไปเลยนะครับผมนึกชื่อนักเตะไม่ออกครับโอเค เป็นเมสซี่ครับเข้าไปซ้ำลูกยิงของหลุยส์ ซัวเรส แล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับผมบาร์เซโลนานำเชลซีอยู่1-0 รูปเกมก็ค่อนข้างเหนือกว่านะครับชัดเจน ชมกันต่อที่ครึ่งหลังครับเอายังนะครับเช็คความฟิตนักเตะอยู่ มาครับชมกันต่อครึ่งหลัง ครึ่งนี้บาร์เซโลนาจะได้เคลียร์ก่อนนะครับผม
They did most
หลุยส์ ซัวเรสอยู่ที่บอลครับให้มาปีเก้
they should
ปีเก้คืนหลุยส์ ซัวเรสอ้าวแต่จ่ายเสียครับเวลาตัดได้แล้วซาบีครับอ่านเกมได้ดี
in possession of a 1-0.
เซนโยเดสเบิร์นกับเป๊ปครับเล่นกัน2คนเซนโยเดสครั้งหนึ่งเมสซี่โรนัลดินโญ่ซัวเรสซัวเรสจะให้เมสซี่ทำกันเกือบสวยครับ โกโลกองเต้ให้มา เมสซี่กับตัดได้ครับนิดเดียว บอลอยู่ที่ฟิลิเป้ลุย
Neglecting things defensively.
คึงจังหวะหาเพื่อนให้มาสวยครับกองเต้มีความเร็วพาบอลขึ้นมาแต่ติด ปูโยครับผม
Really alert.
ให้มาข้างบนครับเนย์มาเล่นกับซัวเรสซัวเรส ต่อส้นให้เนย์มาสวยครับเนย์มาขึงหลอก เทนอเล็กซานเดอร์มาได้แล้วเนย์มา เบคเคนบาเออร์เข้ามาซ้อนได้ทันครับแล้วไปจ่ายติดเนย์มาตรงนี้ยังไงครับคืนโอลิเวอร์คานมาก่อนเอาแล้วเนย์มาฉกได้แล้วยิงโอลิเวอร์คานครับ ยังตามมาแก้ตัวได้ดีครับเกือบพลาดเสียประตูที่2ไป
Sporting here
พามาให้คิมิดครับ เทนอเล็กซานเดอร์โนมาตรงกลางโอ้โหแล้วมีซาวีดักอยู่ครับส่วนเลสเก็บได้ครับให้มาเนย์มาเนย์มาให้เมสซี่แล้วเมสซี่จะเบิ้ลคืนเนย์มาครั้งหนึ่งเนย์มาเนย์มามาแล้วเนย์มาติดคิมิดครับ เมสซี่ยังไง บอลอยู่ที่เอ็นโกโลคองเต้ครับเชลซีได้ขึ้นมาบ้างวิเอล่าให้มาบาติตุต้าแล้วจ่ายเบิ้ลไว้ให้กับลุมครับแต่ไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่เซนโยเดส เป๊ปกวาร์ดิโอลา
Guardiola.
ซาวีเฮนัน เดส
What are you thinking? Well, I'm inclined to feel that
มาตรง กลางครับโรนัลดินโญ่ เป๊ป
if I was in that dugout, I'd want the players to get on the front foot and grab another.
เมส ซี่เบิ้ลไว้ กับเซนโยเดสครับแล้วมีช่อง ครับผม
Just try to make this one safe.
เจอกับฟันได ออกข้างครับ บาร์เซโลนาได้ทุ่ม
Pedro.
เซนโยเดสจะให้ใครให้มาโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่จะจ่ายย้อนให้เมสซี่ครับแต่ติดฟันไดบอลที่วีเอล่าให้ออกมาที่ลุมเมนิเก้ ไปข้างบนครับคิมิดพาบอลขึ้นมาให้มาลุมอีกครั้งหนึ่งแล้วลุมจับบอลวืดครับเสียบอล
Xavi proves too strong there.
ลิโอเนลเมสซี่เล่นกับโรนัลดินโญ่ครับโรนัลดินโญ่ออกมาให้โซเลสโซเลสตอกส้นให้เนย์มาร์แล้วโซเลสหลุดมาได้
Messi.
ยิง
Oh, it's in the box!
ติดเซฟโอลิเวอร์คานครับ ผม
Oh, that's a terrific save from the keeper.
เหนียว จริงๆครับ ทำกันสวยนะครับช็อตนี้บาร์เซโล
Suarez really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
นา ได้ เปิดมุมครับโรนัลดิน โญ่ จะ เปิดเข้ามาตรงนี้ซัวเรสได้โขกเรียบร้อยครับ
It is an own goal!
2-0นะครับ แต่เหมือนจะเป็น own goal ของวิเอล่านะครับ own goal นะครับไม่ใช่
Oh, it's terribly unfortunate for them.
โอโกอะไรครับ เป็น own goal
Maybe we can attribute that to
own goal ของวิเอล่าครับใช่ครับขออภัยนะครับพูดไม่ชัดเลย
loss of focus. Well, who saw that coming?
แล้วมาดูเกมกันต่อครับปูโย
It has certainly made things interesting.
เป๊ปกวาร์ดิโอลา
Listen, sometimes you need that little bit of luck in things like this.
ลิโอเนล เมส ซี่ ขึงหลอก ชีวิตลุยไปได้ครับ
Messi.
เจออยู่2คนไม่ผ่านครับเมสซี่เสียบอล เรเวลุยฟิลิเป้ลุยครับ
Here's the chance to counter.
บาติตูต้าเทนนิสเบิร์กแคมมาแล้วฮะแต่ปูโยตัดได้ครับแล้วเสียบซะเลยครับเบิร์กแคมหงุดหงิดครับผม
This has gone for a reckless challenge there.
ชักเริ่ม หงุดหงิดนะครับเล่นไม่ได้ดั่งใจนะครับผมเสียบปูโยผมซะเลยนะฮะ ก็หยอกๆนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ก็หยอกๆนะครับ นะแทสเตเกน ให้มาเซนโยเดส ปูโยเล่นกับเซนโยเดส ซาบีเฮร์นันเดสครับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าให้ไวมาที่โรนัลดิโญ่แล้วสัวเลสหลุดลูกนี้ ยังครับ
Kahn catches it safely.
หรือว่าคานออกมาตัดได้แล้วให้บอลมาที่เทนจ่ายคืนมาโอลิเวอร์คาน จ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับฟันได
Dijk.
ฟิลิเป้ลุย
Barcelona still 2-0 up.
คืนไปที่โอลิเวอร์คาน
They're looking now to see it through.
เอาแล้วจ่ายติดซัวเรสครับแต่ยังแก้ได้ครับ
Oh, what's he done?
เหมือนเขาจะถ่วงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ
Dijk.
ชัดเลยครับน่าจะถ่วงแล้วนะ เขาถ่วงทำไมยังไงผมก็ชนะถ่วงมาให้โดนเพิ่มเหรอ เอายังจ่ายติดซัวเรสผมอีกนะครับนี่ขนาดผมไม่ได้กดเข้าบอลนะเนี่ย แล้วหมดเวลาเลยไหม ไปมา ถ้ายังไม่ หมดเวลานี่อาจจะมี
And there goes the final whistle.
ลูก 3นะครับเมสซี่กับตัดได้
Manager heads down the tunnel,
อ่ะโอ เคสำหรับฟูบาร์เซโลนานะ
swathed in satisfaction.
ครับก็
The team have carried out his instructions to the word.
ประมาณนี้นะ MSN ผมว่าเล่นสนุกดีนะครับได้อรรถรสดีนะ
Final thoughts, Jim?
ถ้าเล่นสไตล์ติกิตาก้านี่สวย เลย
Teams went about their work with
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไป
really committed ardor, and
ก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
for me, it just always held an interest.
ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Thank you very much, Jim, for joining.